วันนี้ พ่อน้องไอติมมาตัดหญ้านะครับ วันนี้พ่อน้องไอติมมาตัดหญ้าสำหรับโคกทุเรียนโคกเล็กๆนะพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนนี้หญ้าขึ้นเร็วมาก ไอ้หน้าฝนนี้ก็พยายามตัดหญ้าให้โล่งเตียนหน่อย เพราะว่าแสงแดดหรือเขาจะมากระทบดินเพื่อสังเคราะห์แสงได้ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน สำหรับต้นเล็กๆต้นนี้ก็ปลูกช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หน้าร้อนสุดๆเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยเขาเริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้ว สำหรับที่ทุเรียน เข้ามาใกล้ๆดูนะครับ ทุเรียนที่เขาแตกใบอ่อนณช่วงขณะนี้ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ เราก็เติม ธาตุอาหารให้เขาด้วยนะครับ คือว่าธาตุ จุลธาตุที่มีธาตุอาหาร 7-8 ชนิดอยู่ในนั้นแหละครับ เราเติมให้เขาไปเลย เพราะ แล้วข้างล่างที่อยู่ข้างล่างเนี้ย เราเติมปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ หรือ 25-77 ก็ได้ ใส่หยุมมือเดียวอ่ะใส่เล็กๆน้อยๆโรยลงไปใต้โคกนี้15 วันเราใส่ครั้งหนึ่ง15 วันเราใส่ครั้งหนึ่ง ไอ้ที่ขาดไม่ได้คือหน้าฝนนะพี่น้อง ท่านเติมยาป้องกันเชื้อราไปลงในดินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหม่ปะ พี่น้องครับสำหรับแปลงนี้นะ ถ้าดูดีๆเนี่ย เราปลูกหน้าแล้งนะครับสำหรับแปลงนี้ทุเรียนแปลงนี้เราปลูกหน้าแล้งนะครับ นี่ครับหญ้าขึ้นรกเลย เราจะมาทำการตัด แต่ ถ้าไม่ตัดหรือฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับแต่วันนี้พ่อน้องไอติมจะมาทำการตัดนะครับ บางท่านก็ไม่มีเวลาที่จะมาตัดบางท่านก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยก็ได้นะครับ แปลงนี้ทั้งหมด เราปลูกทั้งหมด มัน เกือบ200ต้นก็ว่าได้นะครับเกือบ200ต้นก็เลยก็ว่าได้ นู่นครับ สำหรับแปลงนี้เราปลูกหน้าแล้งนะครับพี่น้อง มาเราจะพามาดูอีกต้นหนึ่ง ท่านสังเกตไหมครับ เราปลูกมาก็หลายเดือนแล้วแต่ทำไมทุเรียนต้นนี้ถึงเป็นเช่นนี้บอกตามตรงนะครับ ตอนนี้มีปัญหาที่ระบบราก ท่านดูดีๆนะครับดูดีๆตรงโคนต้นเขานะครับ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆเลย ช่วงที่ปลูกใหม่ๆเลยทีนี้ไอ้ดินตรงนี้นี่มันยุบลงไป ไม่ได้กดค่ารอบข้างมันยุบลงไปทีนี้หน้าดินไปถม นี่เขาหมดเลย แล้วทีนี้เวลาเราให้น้ำน้ำจะไปขังอยู่ตรงนี้ทีนี้ทุเรียนได้กินน้ำเยอะรากเน่าโคนเน่าก็ตามมาปกตินี้ต้องให้มันสูงกว่านี้นะแต่ทีนี้เราไม่ได้ปลูกแค่คนเดียววันที่เราปลูกหลายท่านบางท่านก็ไม่ได้กดให้เราตรงนี้ ต้องเอาหน้าดินตรงนี้ขึ้นมาสูงกว่าดินเก่ามันนะพี่น้องนี่มันถึงได้เป็นปัญหาเช่นนี้ เราจะเอาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปบอกท่านนะครับ ว่าเราจะเอาปัญหาที่ว่าที่สวนของเราเป็นเช่นนี้นะบอกตามตรงนะระบบรากไปแล้วครับเพราะว่าหน้าดินของเขานี้ มันยุบลงไป เวลาท่านปลูก ท่านก็ยกให้มัน ให้ไอ้นี่ ไอ้ตรงนี้นี่ มันสูงกว่าหน้าดินเก่ามันหน่อยครับ แล้วท่านก็กดรอบข้างลงไป แต่เวลาเราถ้าท่านไม่กดให้เต็มที่ เวลาเราให้น้ำมันยุบลงไป ก็เป็นเช่นนี้ครับ นี่คือปัญหานะครับ นี่คือปัญหา เดี๋ยวจะให้ไปดูตัวอย่างต้นที่มันสมบูรณ์ไป นี่พี่น้องครับ เนี่ยถ้าปลูกเราต้องให้เขาอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ หน้าดินกับไอ้ ทุเรียนใช่ไหม รากทุเรียนเขาอยู่หน้าดินหมดเลย แต่ถ้าเราเอาดินไปถมเขาหมดเลยทีนี้ก็ มันก็อย่างว่าเลยเนาะ คนก็ยังหายใจไม่ได้เลย ทุเรียนไม่เหมือนพืชชนิดอย่างอื่นนะบางพืชนี้ปลูกถมถึงนี่เลยนะแต่ทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ที่แต่ละสวนที่ปลูกมาเวลาถมขนาดนี้ บางคนก็ไม่ตายหรอกแต่ทีนี้มันช้ากว่าจะฟื้นตัวได้มันช้าครับ แต่เราพยายามปลูกให้มันหน้าดินอยู่อย่างนี้นะพี่น้อง วันนี้บอกตามตรงเลยครับ สาระไม่ค่อยมีอะไรนะครับพอวันนี้พ่อน้องไอติมมาตัดหญ้านะครับ เลยบอกว่าแปลงนี้ เป็นลักษณะเช่นนี้ข้อผิดพลาดเป็นยังไงสำหรับที่ปลูกใหม่ ก็คือบอกที่บอกเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าอยากให้ดีก็ให้รากเขาลอยอยู่อย่างนี้ครับ ให้รากเขาลอยอย่างนี้ไป